ระลอก 3 ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยซึ่งคาดว่าอย่างน้อยคงอาจจะต้องใช้เวลาถึง
ค่ะ
2 เดือน กลุ่มคนที่จะเดือดร้อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำรับจ้างรายวันจะต้องถูกปิดหรือว่าถูกหยุดให้บริการ
ค่ะ
เพราะในตอนนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของโรงพยาบาลสนาม ถ้าเราสอบสวนโรคไม่ดีจะมีปัญหาไม่สามารถรู้เลยว่าใครจะเป็นกลุ่มไฮริสได้จริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดรุณีวิชิตนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ รักษาการหัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขเทศบาลนครรังสิตค่ะ
จากเหตุการณ์โควิด-19 ค่ะ ประชาชนในพื้นที่มีความเป็นอยู่อย่างไรบ้างคะ
ค่ะภาวะวิกฤตโควิด -19 นี่นะคะ เทศบาลนครรังสิตของเราเนี่ยถือว่าประสบปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่ เนื่องจากเรามีคลัสเตอร์นะคะตลาดที่ค้าส่งนะคะ 2 ตลาด
ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะต้องปิดตลาดถึง 2 รอบด้วยกัน เราพบผู้ป่วยติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้มากถึง 418 ราย
อืม
นะคะ ซึ่งมีคนไทยแล้วก็แรงงานข้ามชาติ อุปสรรคในการทำงานของเราก็จะเป็นเรื่องของภาษา
ค่ะ
ที่จะใช้ในการสื่อสารกับแรงงานข้ามชาตินะคะ
อืม
สภาพความเป็นอยู่ แล้วก็รวมถึงการรวมกลุ่มพฤติกรรมเสี่ยงของพวกเขากันเองนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยค่อนข้างเป็นวงกว้าง การระบาดในกลุ่มคลัสเตอร์เนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถกำหนดขอบเขตได้ค่อนข้างชัดเจน เราก็เลยสามารถผ่านวิกฤตนี้มาได้อย่างรวดเร็วในเรื่องของการแก้ไขปัญหาระลอก
อืม
3 ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี้ยซึ่งคาดว่าอย่างน้อยคงอาจจะต้องใช้เวลาถึง
ค่ะ
2 เดือน กว่าที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ภาวะที่ควบคุมได้นะคะ ซึ่งสถานการณ์ในระลอก 2 ประชาชนลดความตื่นตระหนก แล้วก็ปรับตัวได้ดีกว่าในระลอกแรก กลุ่มคนที่จะเดือดร้อนเนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่หาเช้ากินค่ำรับจ้างรายวัน ห้องอาหาร ผับบาร์ โรงแรม ซึ่งเขาจะต้องถูกปิด
อืม
หรือว่าถูกหยุดให้บริการ
ค่ะ
ในส่วนของผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิง หรือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ย ยังอยู่ในความดูแลของศูนย์บริการสาธารณสุขของเทศบาล ซึ่งเทศบาลแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลเองเราจะมีการทำงานร่วมกันประสานงานกัน ให้การบริการที่รัดกุมมากขึ้น ลดการที่จะเข้าไปรับบริการในส่วนของโรงพยาบาล
อืม
ทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อลดน้อยลงค่ะ
ค่ะปัจจุบันค่ะทางหน่วยงานได้มีการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
เราได้รับความช่วยเหลือนะคะจากภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้แต่องค์กรชุมชนนะคะ เป็นการทำงานในรูปแบบของการบูรณาการ เพราะว่าในตัวของเทศบาลเองไม่สามารถหรือมีอำนาจบริหารจัดการได้ครบทุกส่วน
อืม
ในเรื่องของการแก้ไขปัญหารอบ 2 ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราได้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมลงมาบัญชาการเองในพื้นที่เลยนะคะในแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
อืม ค่ะ
และในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัด อำเภอนะคะ ฝ่ายปกครองหรือแม้แต่ ตำรวจหรือแม้แต่กรมแรงงานกรมจัดหางานเนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกันหมดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในกลุ่มของแรงงานต่างด้าว เรามีการจัดตั้งกองอำนวยการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกนะคะ
ค่ะ
Active Filing Case นะคะก็ทำให้เราเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงแล้วก็มีการจัดหาอาหารให้กับกลุ่มที่เป็นกลุ่ม High Risk ที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะในตอนนั้นเรามีปัญหาในเรื่องของโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
กลุ่มเสี่ยงเราไม่สามารถที่จะกักหรือว่าแยกกลุ่มเสี่ยงออกไปนอกพื้นที่ได้นะคะก็จะมีปัญหาในส่วนของตรงนี้แล้วก็สถานที่ทำงานเราก็ยังแยกกับเขาไม่ได้บางทีแรงงานข้ามชาติเนี่ยเราจะเห็นว่าเขา มีการทำงานอยู่ที่นึงแล้วก็มีการไปพาสไทม์อีกที่นึงเหมือนคนไทยเลย
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราก็พอดีว่าถ้าเราสอบสวนโรคไม่ดีอ่ะ จะมีปัญหาว่าเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าใครจะเป็นกลุ่ม high risk ได้จริงๆ นะคะ อันนี้ในส่วนของเทศบาล
ค่ะ
ก็จะมีการ สนับสนุนในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ นะคะสนับสนุนบุคลากรที่เป็นพลังเสริมในบางส่วนไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการตรวจคัดกรองโรคหรือแม้แต่การค้นหาผู้ป่วย
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงการควบคุมพื้นที่โดยการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรกๆนี่เราจะ ถึงกับต้องพ่นทุกชุมชนที่มีการร้องขอหรือว่ามีความวิตกกังวลเหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
สร้างพลังใจรักษาใจเนาะ
อืมใช่ค่ะ
พอหลังๆเนี่ยในระลอก3เนี่ยเราก็มีการทำความเข้าใจกับประชาชนมากขึ้น เราก็จะพ่นน้ำยาเฉพาะในส่วนของบริเวณบ้านอาคารสำนักงานที่พบผู้ติดเชื้อ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดารุณีมากนะคะที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในรายการวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ